บ่เพิ่นทาน สร้าง
ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยค่ะพี่น้องค่ะ
ทานหน่อยทานต่างๆนะ ผู้ใด เกิดมาพบใหม่ชาติหน้า บ่คือบ่อยากเงินคำกำแก้ว
ค่ะมื้อนี้ก็พามาร่วมกฐินเนาะค่ะบุญใหญ่นะคะพี่น้องเนาะบุญใหญ่ปีละครั้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อปีละครั้งปีละหนเนาะค่ะ
ในเฮาสร้างภาพ พระเวท ภาพ ที่ว่าภาพทางอากาศ นะ ผู้ใดอยากเกิดในตระกูลสูงกับว่านางเวทเป็นกษัตริย์นั่นน่ะสร้างเด้อ
อันนี้ก็ท่านนี่ก็
สร้าง ภาพละ 3,000 บาทจองได้เลย
เจ้าภาพใจดีเศรษฐี
นะสร้างเบิดโอกาสนี่
ใจบุญเนาะค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันมี13 ภาพนี่นะเฮาสิเบิดโอกาสนะ
ค่ะนี่เพิ่นก็
รีบจองน้ำเพิ่นนะ
เศรษฐีค่ะพี่น้องค่ะเศรษฐี
ว่าข่อยจองไว้ก็เงินข่อยบ่พอข่อยสิมาจ่ายทีหลังนะเพิ่นก็เขียนชื่อลงให้นะ
ค่ะเพิ่นก็สิได้โปรยทานเนาะค่ะพี่น้องเนาะโปรยทานเนาะค่ะ ถ้าบ่รวยอีหลีบ่ได้มาโปรยทานนะคะพี่น้องได้สังเกตเด้อแต่ก่อนเนาะโบราณกาลเนาะค่ะ
สร้างรูปภาพพระเวทเด้ นะ ภาพพระเวทนะ หลังจากโบสถ์เฮาเสร็จเรียบร้อยเฮาก็เห็นภาพเพิ่นยังมาฉลองโบสถ์โอ้
ผู้ใดได้โปรยทานผู้ใดได้แจกทานผู้นั้นก็ เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีค่ะพี่น้องค่ะ
รายชื่อกุศลกองสร้างนะลักษณะนี้นะ หลังจาก ทอดถวายกฐินเรียบร้อยแล้วเฮาค่อย
โฟกัส
จองลงรายชื่อน้ำเพิ่นนะมันมี13ภาพยังเหลืออีกหลายภาพอยู่ดอกนะเพิ่นหาก็ขึ้นไป2ภาพนะเอาดูสวยงามนะดูสวยงาม
สุภารวยสวัสดีจ้า
เพราะว่า
ค่ะมื้อนี้ก็มาร่วมบุญกฐินเนาะสุภารวยเนาะ
สร้างรูปภาพกับ สีโดนเติบพอสมควร ทรัพย์สินเงินทองอย่างต่าง
มงคลศรีนาค่ะ
ที่เขาสร้างท่านไป
จังใดก็เอาบุญนำกันเนาะสุภารวยเนาะค่ะ
สร้างวัตถุอันใดที่มันโดนเขาก็มีอานิสงส์โดนเดุ้
สาธุสาธ ค่ะ FC
นะไปเกิดสวรรค์
ค่ะ
เพิ่นทอดคือกัน
ค่ะพระครูค่ะนมัสการเจ้าค่ะนมัสการ
มันเป็นมือเดียวกัน สั่นเพิ่นก็เลยแยกกันมันก็จะซ่าอยู่แน่นะ
ค่ะ ค่ะ
ยากอยู่แน่
ค่ะพูดเจ้าค่ะ
ครอบครัวนั่น ผู้นั้นไปงานนั่นผู้นี้ไปงานนี้มันมีหลายบ้านนะ คันว่าคันมีบ้านเดียวนะพระครูนี่ล้นวัดหลายนะแต่ว่ามันมีหลายบ้านร่วมกันในมือเดียวกันโพดนะร่วมในมือเดียวกันนะ เอาผู้ใดมาถึงแล้วก็ มาใส่บาตรเด้อตลอดถึงแม่ครัวนะ โรงทานของเฮาก็มีมา หลายโรงทานคือกันนะ แล้วก็ยังมี ทางแม่ครัว วัดของพระครูนี่เพิ่นได้เตรียมอาหารการกินต้อนรับหลายอย่างนะอาหารการกิน ญาติโยมมามื้อนี้อิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจนะอิ่มกายก็คือได้กินอยู่กินเต็มมีข้าวต้มขนมนะ เมื่อวานนี่ข้าวต้มแซ่บๆเด้ข้าวต้มผัดข้าวต้มนั่นนะเพิ่นห่อขนมข้าวต้มใบเพื่อต้อนรับ ญาติโยมมาทำบุญมื้อนี้นะเมื่อวานนี่ข้าวต้มขนมเพิ่นแซ่บนะขนาดอาตมาเป็นเบาหวานก็เชื่อในพุทธศาสนา ศาสนากระจอง เอาได้เด้อแจ้งความประสงค์จองรูปภาพนะมาปีหน้าจะได้เห็นรูปภาพเจ้าของสร้างเด้นะมาปีหน้าโอ้กูสร้างรูปนี่มีชื่อกูติดไว้ได้เลยจ้ะ ก็จะได้เห็นโอ้สวยงามนะ ย่อมมีอานิสงส์นะเพราะว่าผู้ใดได้สร้างรูปภาพ พระเวทในพุทธศาสนานี่นะ ปรารถนา อยากไปเกิดนะ ท่านศาสนาพระศรีอานหรือว่าศาสนา ที่สิถึงนี่นะ เฮาก็สิเกิดท่านเพิ่นนะ ซึ่ง ยุคสมัยนี้เป็นยุคของภัทรกัปนะมีพระพุทธเจ้า ลงมาตรัสรู้หลาย ที่สุดก่อนยุคทุกสมัยนะเพราะว่า มีถึง5พระองค์กุกุสันโธโกนาคามโนกัสสโปโคตโมนี่ได้ตรัสรู้ไปแล้วถึง4พระองค์เหลือองค์สุดท้ายนะเหลือองค์สุดท้ายคือพระศรีอานนะพระศรีอาน พระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้าในยุคสมัยภัทรกัปนะที่สมาตรัสรู้นะ โปรดสัตว์นะถ้าเราอยากไปเกิดท่านเพิ่น ให้เราสร้างบุญกองกฐินกองบวชลูกบวชหลาน สร้างนะ กับเฝ้า เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ตั้งจิตปรารถนาให้มันท่านเพิ่น เหลืออยู่พระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นถ้าเปรียบเทียบก็คือหมายถึงว่ามีเรือสำเภารอถ่าเฮาอยู่นะ ศาสนาเสียโอกาสนะ ฉะนั้นเพื่อว่าเป็นการเสียโอกาสนะญาติโยมนะ ได้มา ทำบุญทำทานมื้อนี้ก็ถือว่าบ่เกิดมาแล้วบ่ได้ขาดทุนนะบ่ได้ขาดทุนนะ บ่ได้ขาดทุน เอาถ้าหากเดินทางมาถึงแล้วมาใส่บาตรเด้อเด้อ
อ๋อตอนเช้าทำบุญตักบาตรนะคะพี่น้องเนาะก็ตักบาตรก่อนนะคะพี่น้องแล้วก็สิได้ ทอดกฐินไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้เอาบุญมาฝากมาต้อนค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเบิดเปิดเร่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ของวดนี้ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มานั่นเลยบ่ได้ยากดอกบ่ได้คืดยาก
ค่ะแม่จ๋าสาธุเจ้าค่ะค่ะเดินทางมาแต่ไสคะเนี่ย
ปลาจีนจ้า
ปราจีนโอ้ค่ะเดินทางมาไกลเนาะค่ะเมื่อคืนนี้นอนวัดบ่
นี่ ถามยายเนี่ยผู้เนี่ยเป็นคนมาเฮ็ด
โอ้ค่ะเป็น
คนเดียวนี่แหละถามเขาได้เลย้
โอ ค่ะอันนี้เป็นผู้เริ่มมาสร้างศาลา
เริ่มคนแรกเสาเจดี
มาเข้ามาหยัง
เออ
เสาเจดีอยู่เนี่ยบ่มีคนเฮ็ด
อ๋อ ค่ะศาลาโบสถ์นี่เนาะแม่เนาะค่ะคุณแม่เนาะค่ะเนี่ยเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญอันนี้ทาง
นี่แหละมาเฮ็ด ไม่เศรษฐี
จ้ะ
แบบมีบารมีเยอะ
ค่ะบารมี
ช่วยคนมาทำเยอะ
บัดนี้ก็
อ๋อค่ะ
ชวนคนมาทำเยอะ
มาถึงแล้วเนาะโอ้มื้อนั้นยังเดินทางมา
เราไม่ทำคนเดียว
ค่ะ
เราทำมีบริวารเยอะ
หลายอยู่เด้
ค่ะมีบริวารเยอะค่ะ
นะเพราะว่า
ๆแล้วก็มาเองอ่ะเดี๋ยวบริวารก็ตามมาเอง
เพิ่นรอไปเรื่อยๆเพราะว่าเพิ่นกำลังเดินทางมา
อ๋อค่ะสาธุสาธุค่ะ
มันอยู่บ่ไกลก็อยู่ไกลเนาะ
มันต้องเปิดทางให้เขามาตามหลัง
ค่ะ
เฮ็ดให้เสียมีเจดีย์
อ๋อค่ะดี
ต้องเป็นเตียงเป็นป่วยเป็นบวมเป็นหยังอันนี้
นะ ฉะนั้นผู้ใดเดินทางมาถึงแล้ว
เป็นหม้อเป็นไหฉัน
ความเป็นหยัง
ก็ใส่บาตรนะ
มาหมดอ่ะ
ค่ะ
คือเรามาจัดการ
ทางผู้ชายเฮาก็คันบาตรมันล้น
เก้าอี้เก้าเอ้ยฉันมาหมดอ่ะ
อืมค่ะ
ข้าวต้มขนมนะ
อันนี้ก็เป็นบุญทางช่องพรพารวยค่ะที่ได้รู้จักคุณแม่เนาะค่ะ
เฮาก็ เอา ถุงยางใส่เด้อถุงยางใส่
จ้าป้า
คุณ
ไว้นะ
สวิตอนุรักษ์นะ
ถุงยางใส่
คุณป้า
ชื่อ
เอาเพิ่นทยอยมาใส่บาตร
สวิตอนุรักษ์แล้วก็ชื่อ
สวิ
เรื่อยๆมาใส่บาตรเรื่อยๆนะ
จริงชื่อวรลักษณ์อนุรักษ์
ค่ะ
ถ้าว่า
อันนี้ขออนุญาต
เดินทางมาถึงแล้วหอบบริวารทางมาร่วม
เผยแพร่ไปทั่วโลกนะคะเด้อค่ะเพราะตอนนี้
นะ
โอ้
พรเป็น
สิเป็น
สมพร
ทางนักข่าวแล้วก็ยูทูบเบอร์ค่ะแม่ค่ะ
เสื่อสาดหมอนอาสนะ นะผ้าไตร
จ้า
ยูทูบเบอร์ Pon Pha รวยนะคะ
เดี๋ยว
เอียงก็แล้วแต่เฮาเอาขึ้นมารวมพี่เด้อรวมมารวมกล่องอยู่พี่
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เพื่อนคนนี้
เอาเป็นกล่องบริวารมารวม
เขาก็มาร่วม
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
กล่องอยู่พี่
ด้วยกัน
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณ
เลย
สวัสดีค่
แม่สวัสดีค่ะ
โนนเอาปูนเอาทรายเอาหินน่าจะไปถ่ายตรงนั้นนะ
ะ
อ๋อได้ถ่ายได้แม่ไปด้วยคนเลย
มาแล้วเนาะ
ถ่ายได้ปะ
ค่ะคุณแม่คะอันนี้ก็เป็นอานิสงส์มาจากทางคุณแม่เนาะค่ะเนาะค่ะ
ค่ะ
ปราจีนบุรีนะคะ
จากปราจีนบุรีเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นอิฐเป็นทรายเป็นหินโอ้เทิง
ปูนด้วยค่ะ
ปูนจ้ะ
ปูนโถส้วมโถหยังพร้อมเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ก็คือครบเสร็จเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะทำแบบนี้มันจะได้บุญกุศลแรง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
จะได้มีบารมีสูงขึ้นทำอะไรก็
ไม่ติด
มั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย
อ๋อ ไม่ติดไม่ขัดเนาะแม่เนาะ
ไม่ติดไม่ขัดพอจะได้ก็ได้ไม่พอจะได้ก็ได้
ไม่ติดไม่ขัด
อ๋อค่ะอันนี้
สิ่งนี้ดีที่สุดถ้าใครทำอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วมันเสร็จเร็วนะคะ
ค่ะโอ้ค่ะ
หายากแบบเนี้ย
ค่ะค่ะและอีกอย่าง
ฉัน
ขออนุญาตบาดค่ำค่ะเจ้าคุณแม่เจ้าค่ะก็คือการที่สร้างศาลาโบสถ์ไปในพร้อมกันเลยนี่ก็คือว่าอานิสงส์ใหญ่มัน
ค่อยๆสร้างค่อยๆสร้าง
อ๋อ
สร้าง
ไป
อ๋ออันนี้
ฉันมาเริ่มตั้งแต่เสาชี้อยู่32ต้น
ค่ะ
แล้วก็มาซื้อเหล็ก
อืม
ซื้อหินซื้อทรายซื้อปูนซื้อเนี่ยมาใส่
ค่ะ
ก็ทำได้เป็นโครงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ๋อ
แต่ก่อนมานอนฟางแล้วก็แสลมกลาง
อ๋อ ค่ะ
ก็
อ๋อ
วัดนี้เขายากจนเราไม่ช่วยไม่รู้จะไปช่วยวัดไหน
ค่ะถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
จ้า
รุ่นบุก
ค่ะรุ่นบุกเบิกค่ะ
ค่ะรุ่นบุกเบิก
นี่
อืม
บอก
จัดมานี้
มายายหน่อยเนาะ
อ๋อค่ะ
ส่งข่าวทั่วประเทศ
ยายหน่อย ไปเขียน
ค่ะส่งข่าวทั่วประเทศ
ลงชื่อ
เพราะน้องชายนี่เดี๋ยวงวด
ค่ะ
ให้จองประพัดเด้
หน้าจะเอาดาราอาภาพรมา
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
นี่แฟนดาราอาภาพร
สวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมาเห็นสายบุญกับศรัทธาเนาะค่ะทางแอดมินก็เป็นคนไปซอยวัดว่าอารามต่างๆที่เพิ่นบ่มีห้องน้ำแน่ค่ะคุณแม่ค่ะลูกก็
จ้า
เอาแต่ว่ามัน
สิไปเผยแผ่
มีลูกมันมีเจ้าภาพเลยดิ
ให้ผู้ที่มีศรัทธาคือจังแม่เนี่ยเขาเจ้า
จ้า
เขียนชื่อ
เห็นพื้นที่แล้วเขาเจ้าสิลงมาเองจังซี่นะคะค่ะเหมือนเฮา
จ้า
อ๋อ
เป็นคน
ก็เนี่ยลงมาจริงๆมาลงมาจริงๆ
โมทนาบุญด้วยค่ะ
ค่ะเหมือนเฮาเป็นคนแค่นำเสนอหรือว่าเป็นสื่อกลางซื่อๆค่ะค่ะค่ะเหมือน
ใช่ ก็ตามมาเป็น เส้นสายเหมือนน้ำไหลเทมา
เอาผู้ใดยังไม่ได้ใส่บาตรเด้อ
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการอานิสงส์ที่เฮาเอาปูนเอาทรายเอาหินเข้าวัดนี่เด้แม่ค่ะเป็นจังไดแน่สิย้อนกลับไปหา
ขึ้นมาใส่บาตรเด้อ เพราะว่า มันก็สิสวยพอ สายแล้วนะ
คือหนึ่ง
ครอบครัวค่ะ
รอ
เอาทรายเอาหินเข้าวัด
ที่ยังไม่ได้ใส่บาตรเขาขึ้นมา
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเราและตัวญาติพี่น้องตัวประชาชนทั้งหลาย
ใส่บาตรจะเกินนะ หลังจากใส่บาตรแล้วเพิ่นก็สิ ไหว้พระรับศีลเจริญพุทธมนต์
ค่ะ
จะได้กุศลแรงสุด
เจริญพุทธมนต์
ค่ะ
ก่อน
เพราะเราไม่เอาสิ่งของมาเนี่ย
ฉะนั้น
มันมองแล้วมันก็ไม่เสร็จมันกองทิ้งเฉย
ผู้ใดมี
อันนี้เอา
ค่ะ
ของบริบริวาร
มาจะทำให้เสร็จเร็วขึ้นค่ะ
เฮาก็มา
ค่ะ
เสร็จเร็ว
ร่วมกัน
อ๋อ
ขึ้น
พี่เด้อ
ค่ะ
ๆช่วยกันพูด
เสื้อศาสตร์
ค่ะ ยังไงก็ถือว่าเป็นความโชคดีของทางช่องแล้วก็ทางพระครูเนาะดีใจแทนพระครู
สนะพวกหมอนพวกหยัง มารวมกันกับกองมาอยู่พี่เพราะ
จ้า
ด้วยเนาะค่ะแม่เนาะ
สิได้เจริญสวดของกฐินซะ
มาจากปราจีนบุรีนะคะ
ค่ะ
ค่ะโมทนาบุญด้วยค่
เกินนะ
ค่ะสาธุ
แม่
ะ
สาธุขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณ
ครัวก็ดีหรือว่าผู้ใด
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ที่อยู่ในงาน
ค่ะ
มานอนวัดนี่ฝันดีบ่แม่มานอนวัดฝันดีบ่
ยังไม่ได้ใส่บาตรนะ ให้เฮามาใส่บาตรทำบุญซะเกินเด้อ
มันก็ธรรมดา
มาใส่บาตรทำบุญนะ
ค่ะมี
จะไม่ฝันหรอก
นี่คือ
ครับ
เพราะมันธรรมดา
การให้ทาน
เหรอ
วัดนี้มันศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
ข้าวน้ำโภชนาอาหารนะ
อ๋อค่ะ
วัดนี้มีแบบคล้ายๆท่านจะให้ก็ให้เลยท่านไม่ให้
คือการหลังจากยังค่อยทานจตุปัจจัย
อ๋อ
ก็ไม่ให้
นะ
อ๋อแล้วคุณแม่มีชอบหยิบลอตเตอรี่อะไรไว้ไหมหยิบสักใบ
ให้ข้าวน้ำโภชนาอาหารทำบุญ มัน
ยังไม่ได้หยิบเลย
เหรอแล้วมีในใจไหมแม่มีในใจไหม
มาอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจนะอิ่มกายเฮาก็ได้
มันก็ยังไม่ได้คิดเลย
ยังไม่ได้คิดเหรอ
มีโรงทานให้อยู่ให้กินนะ
โอ้
สงสัยจะรวยไปพักหน้ามันมาเองมั้ง
มีแม่ครัวเพิ่น
เหรอ คนจะรวยมันมาเองใช่ไหมแม่
ได้ ต้อนรับ
ใช่
อ๋อคนจะรวยมันมาเองยังไงเราก็จะรอ
มาทำบุญในมื้อนี้
เดี๋ยวเอาหลาน
เอา
ลูกหลานก็ได้
ชายมาอีกคนเดี๋ยว
เอายอด
อยู่
มาเร็วเร็วเร็ว
กฐิน ยอดกฐินยอดพระป่า
ไปที่ไก่
ส่งถ่ายทั่วประเทศนะคะ
ที่ไก่เพื่อจะให้ท่านได้ทำบุญในมื้อ
อันนี้ก็สาย
เขา
นี้
จ้ะ
จะไป
บุญค่ะ
สต้องค่ะ
หาบุญ
โอ้รูป
ว่าแม่บัว
ค่ะสวัสดีค่
มีลูกชาย
เฮานี่ถ้าหาก
ะสวัสดี
ลูกชาย
ว่า
ค่ะ
คนนี้
โอ้รูปหล่อมากรูปหล่อมากค่ะ
ยังอยู่ ยัง
ดารา
บ่ได้ยินเสียง
รูปหล่อและใจดีเนาะแม่เนาะค่ะ
พระเทศน์ธรรม
จ้า
สายบุญเนาะแม่เนาะ
ประกาศเด้อ
จ้า
ค่ะ
ประกาศก็จะรู้ว่า
ค่ะ ยังไงขออนุญาตออกสื่อนะคะค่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 ะขอบคุณอันนี้เจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญเศรษฐีบารมีเนาะแม่เนาะ
บ้านไก่เรือนเคียงเฮาเดินทางมาทีหลัง เฮาก็มาใส่บาตร มาใส่บาตร
จ้า
ค่อยๆเฮ็ดค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ทางพระเทศเฮาก็มาแล้วบ่เนาะ
ค่ะค่ะสาธุค่ะ
คันมาแล้ว
ไปยืนสว่าง
ถวาย
ค่ะ
ดีกว่า
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นสายเจ้าภาพทางปราจีนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะร่วมด้วยช่วยกันเนาะแม่เนาะค่ะ
เพิ่นสิมาถึงแล้ว พอไวยากรณ์เฮามาถึงแล้วบ่เนาะมา หาพ่อครูเด้อ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีอีกรอบเด้อค่ะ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 
มา ทำพิธีก็
สายบุญจากปราจีนบุรีค่ะพี่น้องค่ะ
พานำไหว้พระรับศีลนะ
ค่ะจังไดก็ดีใจเนาะแม่เนาะค่ะได้มาพบมาพ้อกันมื้อนี้
จากนางสวิตอนุรักษ์
ค่ะบุญสัมพันธ์ค่อยได้มาพบมาพ้อเนาะแม่เนาะ
เดินทางมาถึงแล้ว มาใส่บาตรซะก่อน
จ้า
ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้พ่อกันอีก
มาใส่บาตรซะก่อน
ค่ะสาธุแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
กูใส่กล่องนะมึงนะ
ค่ะโอเคค่ะ